คุณเคยช่วยใครสักคนโดยไม่คิดอะไร แล้วชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลไหม สาวใจดีช่วยยายชรากลางฝน คิดเพียงแค่ว่าทำดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับช็อกเกินจินตนาการ เธอได้แต่งงานเข้าตระกูลมหาเศรษฐี แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ สามีธรรมดาที่เธอคิดว่าเจอโดยบังเอิญ กลับเป็นทายาทเพียงคนเดียวของมหาอำนาจและความลับ ความลึกลับความตึงเครียดและโชคชะตาที่พลิกผันกำลังรอคุณ คุณพร้อมจะรู้ความจริงหรือยัง ฝนตกหนักยามเย็น สาวใจดีเดินถือร่มสีน้ำเงินเข้ม ฝ่าลมพายุไปที่ซอยแคบๆ พบยายแก่กำลังล้มกลางถนน เธอรีบวิ่งเข้าไปช่วย มือเธอสั่นเพราะความกังวล กลิ่นฝนและโคลนเปียกโชยเข้าจมูก ยายหอบเหนื่อยพูดเสียงแผ่ว ขอบคุณลูกคนดี สาวใจดียิ้มและจับมือยายแน่น ช่วยพายายกลับบ้านอย่างระมัดระวัง บ้านยายอยู่กลางสวนขนาดใหญ่ ไม้ใบเปียกน้ำฝนกลิ่นชื้นๆล้อมรอบ แสงไฟจากหน้าต่างสลัวทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและแปลกตา แต่ทันทีที่ประตูเปิด ความสงบเงียบกลับกลายเป็นความตึงเครียด โถงทางเข้ากว้างใหญ่ ภาพวาดเก่าหรูหราแขวนบนผนัง พรมหนาและของตกแต่งมีราคาแพง เสียงฝีเท้าใครบางคนดังขึ้นเบื้องหลัง สาวใจดีหันไป ชายหนุ่มหน้าตาธรรมดายืนอยู่ ดวงตาเขาสงบและลึกลับ เขายิ้มเพียงเล็กน้อย ไม่มีใครพูดอะไร หัวใจเธอเต้นแรงและรู้สึกแปลกประหลาด ยายค่อยๆพูด ลูกชายฉันไม่เคยให้ใครเห็นมาก่อน เขาคือทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐี เธอชะงัก ทุกคำพูดราวสายฟ้าฟาดลงกลางใจ มือเธอเริ่มเย็นเฉียบ ภาพของชีวิตธรรมดาที่คิดว่ากำลังจะมีกลับพังทลาย ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมา เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและแรงดึงดูด แต่ก็ปนความสับสนและหวาดกลัว ยายยื่นมือมาและพยักหน้า เหมือนบอกให้เธอทำใจยอมรับชะตากรรม ประตูใหญ่เปิดออก สวนกว้างและบ้านหลังใหญ่ปรากฏต่อหน้า ฝนเริ่มซาลง แต่หัวใจเธอยังคงเต้นแรง ทุกสิ่งที่เธอคิดว่ารู้จักกลับกลายเป็นฝันร้ายที่สวยงาม ชายหนุ่มยื่นมือให้เธอ สายตาเขาซับซ้อนและลึกลับ และเธอรู้ทันทีว่าโลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สาวใจดีก้าวตามชายหนุ่มเข้าไปในบ้าน ทุกย่างก้าวบนพื้นไม้ขัดมันทำให้เกิดเสียงก้องเล็กๆ ไฟระย้าใหญ่ส่องประกายระยิบระยับ เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในโลกอีกใบ ชายหนุ่มพาเธอไปยังห้องรับแขก โซฟาหนังสีเข้มเรียงตัวอยู่รอบโต๊ะไม้สัก ผนังเต็มไปด้วยกรอบรูปทอง แต่ทุกภาพกลับทำให้เธอรู้สึกถึงความเงียบงันและความลึกลับ เธอสูดลมหายใจลึก แต่เหมือนอากาศรอบตัวมีความหนืดและกดดัน ยายค่อยๆพูดขึ้นเสียงสั่น วันนี้ลูกชายฉันอยากให้เจ้ารู้ความจริง เธอขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม ความสงสัยปนกับความหวาดกลัว ชายหนุ่มนั่งลงตรงข้าม มือเธอสั่นขณะจับแก้วน้ำ เขามองตาเธออย่างจดจ่อ เหมือนกำลังอ่านทุกความคิด และในดวงตานั้นมีความจริงซ่อนอยู่ที่เธอยังไม่รู้ ยายถอนหายใจ ลูกชายฉันเก็บซ่อนตัวตลอดมา ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นทายาทตระกูลมหาเศรษฐี ทุกสิ่งที่เธอเห็นเป็นเพียงภาพลวงตา สาวใจดีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไป ความคิดที่เคยวางแผนชีวิตธรรมดาตอนนี้พังทลาย ชายหนุ่มยื่นมือมาอีกครั้ง สัมผัสมือเขาอบอุ่นแต่หนักแน่น หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงฝีเท้าบนบันไดดังก้องเบื้องหลัง ประตูห้องเปิดออก พนักงานในชุดเรียบหรูเข้ามา ทุกคนเงียบ แต่สายตาจับจ้องเธออย่างสนใจ ยายลุกขึ้นยืน เดินไปยังตู้เซฟใหญ่ เสียงล็อกดังตุบๆ เขาเปิดประตูเซฟ เธอเห็นเอกสารมากมาย สมุดบัญชี และภาพถ่ายเก่าๆของชายหนุ่มในวัยเด็ก ยายหันมายิ้มบางๆ เจ้าจะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ สาวใจดีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ เหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกที่ใหญ่และซับซ้อนเกินคาดคิด ชายหนุ่มลุกขึ้น เดินรอบห้อง สายตาจับจ้องเธอไม่ละ ทุกคำพูดของเขาเหมือนเสียงกระซิบที่สะกดจิต เจ้าจะอยู่กับข้าอย่างไร น้ำเสียงไม่สูงไม่ต่ำ แต่หนักแน่นและจริงจัง ฝนด้านนอกหยุดตก แต่ความตึงเครียดภายในบ้านกลับเพิ่มขึ้น สาวใจดีสัมผัสความเงียบ แม้กระทั่งเสียงหายใจของตนเองก็เหมือนดังก้อง เธอไม่รู้จะพูดอะไร ความคิดของเธอกระจัดกระจาย ระหว่างความหวาดกลัวและความอยากรู้อยากเห็น ยายพูดอีกครั้ง เจ้าต้องตัดสินใจ ชีวิตธรรมดาของเจ้าจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกอย่างที่เจ้าคิดว่ารู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายตาของหญิงสาวเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรง มือเธอสั่นจนแทบจับแก้วน้ำไม่อยู่ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เธอสัมผัสถึงความอบอุ่นที่ซ่อนความลึกลับ เขาจับมือเธอแน่นขึ้น ร่างกายเธอสั่นด้วยความกลัวและความตื่นเต้น เสียงนาฬิกาโบราณดังช้าๆ แต่เหมือนทุกวินาทียืดออกเป็นนิรันดร์ เธอมองไปยังหน้าต่าง สวนกว้างและบ้านหลังใหญ่ที่เพิ่งเห็น เธอรู้สึกเหมือนถูกจับวางอยู่ในหนังสือเรื่องลึกลับ ความสงบที่เธอเคยหวังหาไม่มีอีกต่อไป และเธอรู้ว่าทุกการตัดสินใจจากนี้ไปจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเธอทั้งหมด ชายหนุ่มยิ้มบางๆ และพูดเสียงเบา เจ้าต้องเลือกเอง สาวใจดีรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความกดดัน ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เธอไม่แน่ใจว่าควรกลัวหรือควรตื่นเต้น หัวใจเธอสั่นแรง เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด เธอรับรู้ว่าชีวิตธรรมดาที่เคยฝันไม่มีทางกลับคืนมาอีก สาวใจดีนั่งลงบนโซฟาหนัง มือเธอสั่นจนต้องกุมไว้ สายตาของชายหนุ่มจับจ้องเธอไม่ละ เธอรู้สึกเหมือนถูกอ่านทุกความคิด ยายเดินกลับไปที่ประตูเซฟ เปิดลิ้นชักอีกใบ หยิบสมุดบันทึกเก่าๆออกมา กระดาษเหลืองเก่ามีกลิ่นฝุ่น ตัวอักษรเรียงตัวเป็นลายมือประณีต แต่ทุกคำที่อ่านเหมือนตอกย้ำชะตากรรมของเธอ ชายหนุ่มเดินมาหยุดด้านหลัง เงาของเขาสะท้อนบนพรมหนา ความอบอุ่นจากร่างกายเขาปะปนกับความกดดัน เธอหายใจไม่ออก เหมือนอากาศรอบตัวหนักจนแทบสำลัก ยายพูดเสียงต่ำ เจ้าจะอยู่ในตระกูลเรา เจ้าจะได้ทุกสิ่งแต่ก็ต้องทำตามกฎของเรา สาวใจดีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ เธอไม่เคยคิดว่าการช่วยยายเพียงครั้งเดียวจะพาเธอมาถึงจุดนี้ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ จับมือเธออีกครั้ง สัมผัสมือเขาเย็นแต่หนักแน่น หัวใจเธอสั่นรุนแรง เหมือนสายลมหนาวพัดผ่านร่างกาย เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็น ยายหยิบกรอบรูปหนึ่งออกมา เป็นภาพชายหนุ่มวัยเด็กในชุดเรียบร้อย เธอเพ่งมอง และต้องชะงัก ภาพนั้นเหมือนเขาในปัจจุบันทุกประการ แต่มีบางอย่างในดวงตาแตกต่าง ดวงตาในภาพเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ดวงตาในปัจจุบันเต็มไปด้วยความลึกลับ ชายหนุ่มพูดเบาๆ เจ้าจะเข้าใจทุกอย่างในเวลาอันเหมาะสม สาวใจดีกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงความไม่สบายใจ แต่ก็อยากรู้ความจริงจนแทบจะคลั่ง เธอลุกขึ้นเดินไปรอบๆห้อง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท เสียงฝีเท้าตัวเองก้องอยู่ในหัว ผนังเต็มไปด้วยภาพวาดเก่า และทุกภาพเหมือนสะท้อนชะตากรรมที่รอเธออยู่ ยายพูดต่อ ลูกชายฉันเก็บซ่อนความจริงมาตลอด เจ้าจะได้พบโลกที่ไม่มีใครเห็น แต่ต้องยอมรับความจริงและความรับผิดชอบ สาวใจดีรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในน้ำวน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนเร็วขึ้น ชายหนุ่มจับมือเธอแน่นขึ้น สายตาจับต้องลึกลงไปในใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน เหมือนถูกบังคับให้ยอมรับชะตากรรมใหม่ เสียงฝนด้านนอกเริ่มซาลง แต่ความตึงเครียดในบ้านกลับหนาแน่นขึ้น เธอสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมสติ แต่ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนสะกดเธอไว้ ยายเดินมาหยุดด้านหน้า มองตาเธออย่างจริงจัง เจ้าจะเลือกทางของเจ้าหรือไม่ สาวใจดีรู้สึกถึงความตื่นตระหนก หัวใจเต้นแรงและร่างกายเย็นเฉียบ ทุกคำพูดเหมือนค้อนทุบลงบนหัวใจ ชายหนุ่มก้าวมาหยุดใกล้ ยื่นมืออีกครั้ง สายตาเขาอ่อนโยนแต่ก็แฝงความลึกลับ และเธอรู้ทันทีว่า โลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างที่คิดว่าปลอดภัยกลายเป็นฝันร้ายที่สวยงาม สาวใจดียืนนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวชัดเจนและเหมือนคุกขัง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูด แต่ก็หวาดกลัวไม่รู้จุดจบ เสียงหัวใจของเธอดังก้อง และในใจมีเพียงคำถาม เธอจะยอมรับชีวิตใหม่หรือหลบหนี ความเงียบเข้าปกคลุม ฝีเท้าของชายหนุ่มใกล้เข้ามา และเธอสัมผัสถึงพลังที่ไม่อาจต้าน มือของเขาจับมือเธอแน่นขึ้น ดวงตาเขามองตรงลึกเข้าไป และโลกทั้งใบของเธอเปลี่ยนไป สาวใจดียืนนิ่งอยู่กลางห้องรับแขก มือเธอยังคงสั่น ทุกสายตาเหมือนจับจ้องเธอ แม้แต่ภาพวาดบนผนังยังเหมือนมองเธอด้วยดวงตาที่ลึกลับ ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง ปล่อยมือเธอช้าๆ แต่แรงดึงดูดยังคงอยู่ เหมือนมีอะไร invisible ล้อมรอบตัวเธอ หัวใจเธอเต้นแรง เลือดสูบฉีดจนรู้สึกได้ทุกจังหวะ ยายเดินไปยังหน้าต่าง เปิดผ้าม่านออก แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามา แต่ไม่สามารถลบความมืดและความกดดันที่ยังคงอยู่ภายใน สวนกว้างด้านนอกเต็มไปด้วยต้นไม้สูง ฝนที่เพิ่งหยุดตกทำให้กลิ่นดินและใบไม้ชื้นโชยเข้ามา เจ้าจะอยู่กับเรา ยายพูดเสียงเรียบ แต่เจ้าต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เจ้าจะได้รับต้องแลกด้วยความรับผิดชอบ สาวใจดีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสะเทือน ทุกคำพูดเหมือนตอกย้ำว่าชีวิตเดิมของเธอไม่มีทางกลับมา ชายหนุ่มเดินไปยังตู้หนังสือ หยิบหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง เปิดออก ภาพถ่ายของครอบครัวและทานยาซุ่นก่อนปรากฏ สายตาของเธอเบิกกว้าง ทุกหน้ากระดาษเหมือนเล่าเรื่องราวซับซ้อนและเต็มไปด้วยความลับ เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงเข้าไปในโลกของความลึกลับ ยายนั่งลงบนเก้าอี้ข้างหน้า มือเธอสั่นขณะวางแก้วชา เจ้าต้องเลือกเอง สาวใจดีรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้ง แต่ก็ไม่สามารถละสายตาจากชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มหันมา ยิ้มเล็กๆ สายตาเขาอบอุ่นแต่แฝงความลึกลับ เจ้าจะอยู่กับข้าหรือกลับไปสู่ชีวิตเดิม เสียงเขาไม่ดังแต่ดังชัดในใจเธอ ทุกตัวเลือกเหมือนดาบสองคม สาวใจดีหายใจลึก พยายามรวบรวมสติ แต่ร่างกายกลับตอบสนองช้า หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนช้าๆ เสียงหัวใจเธอดังก้องไปทั่วห้อง ยายลุกขึ้นเดินไปหยุดด้านหลังเธอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าทุกสิ่งที่เจ้าคิดว่าปลอดภัยกลับเต็มไปด้วยความลึกลับ สาวใจดีหันไปมอง เห็นรอยยิ้มบางๆที่ซ่อนความลับ ทำให้เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและหวาดกลัว ชายหนุ่มเดินมาหยุดใกล้ จับมือเธออีกครั้ง เจ้าจะอยู่กับข้าหรือปล่อยให้โอกาสนี้หลุดไป ความอบอุ่นจากมือเขาผสมกับความตึงเครียดที่ไม่สามารถหนีได้ หัวใจเธอสั่นรุนแรง สมองเหมือนตัดสินใจไม่ได้ ฝนด้านนอกเริ่มโปรยอีกครั้ง เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังก้อง แต่เสียงในใจเธอกลับดังกว่า ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท และเธอรู้ว่าทุกการเลือกตั้งแต่ตอนนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล เธอลุกขึ้นเดินไปยังหน้าต่าง มองออกไปยังสวนกว้าง บ้านหลังใหญ่และสวนที่เงียบสงบ แต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความตื่นเต้น เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน และรู้ว่าชีวิตธรรมดาที่เธอเคยมี จะไม่กลับมาอีกต่อไป ชายหนุ่มยื่นมือให้ สายตาเขาจ้องลึกเข้าไปในใจ และในชั่วขณะนั้น สาวใจดีรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็น เหมือนตกอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและความมั่งคั่ง ทุกอย่างรอบตัวเงียบ และหัวใจเธอสั่นรุนแรง รู้ตัวอีกทีโลกทั้งใบของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล สาวใจดียืนอยู่หน้าต่าง มองสวนกว้างที่ยังชื้นจากฝน กลิ่นดินและใบไม้ชื้นลอยเข้ามา เสียงน้ำหยดจากหลังคาและใบไม้ดังเป็นจังหวะช้า เหมือนเวลากำลังหยุดอยู่ แต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเขายังคงจับจ้องลึกเข้าไปในใจ มือของเขาอุ่นแต่หนักแน่น แรงดึงดูดทำให้เธอยืนนิ่งไม่ขยับ ราวกับถูกสะกดด้วยเวทมนต์บางอย่าง ยายเดินมาหยุดด้านหลัง มือสั่นเล็กน้อยขณะจับแขนของเธอ เจ้าจะต้องเข้าใจว่าชีวิตที่เจ้าจะเลือกไม่ใช่ทางกลับ เสียงของยายหนักแน่นและเต็มไปด้วยความจริง สาวใจดีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ เหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว ชายหนุ่มหันไปทางประตู เรียกคนรับใช้เข้ามา ทุกคนเงียบสนิท สายตาทุกคู่จับจ้องเธออย่างสนใจ แต่ไม่มีใครพูดอะไร เหมือนกำลังเฝ้าดูชะตากรรมของเธอ ยายหยิบเอกสารชุดหนึ่งออกมา เรียงเป็นแผ่นเรียบ ชายหนุ่มยื่นมือให้เธอ นี่คือทุกสิ่งที่เจ้าจะต้องรู้ สาวใจดีรับเอกสารด้วยมือสั่น เปิดออกและเริ่มอ่าน ตัวอักษรเรียงตัวเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตระกูล ทรัพย์สินที่ไม่มีใครรู้ และความลับของชายหนุ่มที่เก็บซ่อนไว้ตั้งแต่เด็ก หัวใจเธอเต้นแรง ทุกบรรทัดเหมือนตอกย้ำความจริง ชีวิตเดิมที่คิดว่าปลอดภัย กลายเป็นเพียงอดีตที่ไม่อาจกลับคืน ความกลัวปนกับความตื่นเต้นทำให้มือเธอสั่นไม่หยุด ชายหนุ่มเดินมาหยุดใกล้ จับมือเธออีกครั้ง เจ้าต้องตัดสินใจ เสียงเขาไม่ดังแต่หนักแน่น เหมือนสะกดใจให้เธอฟังทุกคำ แรงดึงดูดและความอบอุ่นผสมผสานกับความกดดัน ทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็น สาวใจดีหันไปมองสวนกว้างอีกครั้ง ต้นไม้สูงและทางเดินที่เปียกน้ำ ทุกอย่างเงียบสงบ แต่หัวใจเธอกลับปั่นป่วน สมองเต็มไปด้วยความคิด ระหว่างการเลือกอยู่กับชายหนุ่มและตระกูลมหาเศรษฐี หรือกลับไปสู่ชีวิตธรรมดาที่เธอเคยรู้จัก ยายพูดต่อ เจ้าต้องรู้ว่าชีวิตที่เจ้าจะได้รับ เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความลับ แต่ก็จะมีความอบอุ่นและความมั่งคั่ง สาวใจดีรู้สึกถึงแรงดึงดูด แต่ก็หวาดกลัวไม่รู้จุดจบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ เหมือนกำลังรอคำตอบจากเธอ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ จับมือเธอแน่นขึ้น สายตาเขาจ้องลึกเข้าไปในใจ และในชั่วขณะนั้น สาวใจดีรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็น เหมือนตกอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและความมั่งคั่ง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ และหัวใจเธอสั่นรุนแรง รู้ตัวอีกทีโลกทั้งใบของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงฝนด้านนอกเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง หยดน้ำกระทบหลังคาดังก้อง แต่เสียงในใจเธอกลับดังกว่า ทุกตัวเลือกเหมือนดาบสองคม เธอไม่สามารถหนีจากความจริงที่ปรากฏ และรู้ว่าทุกการตัดสินใจต่อจากนี้ จะกำหนดชะตาชีวิตของเธอ สาวใจดีค่อยๆสูดลมหายใจ มือยังสั่นแต่หัวใจเริ่มนิ่งลงเล็กน้อย เธอรู้ว่าเวลาในการตัดสินใจมาถึง ทุกสายตาที่จับจ้อง ทุกคำพูดและทุกการสัมผัส ล้วนสะกดใจให้เธอฟัง และรอคำตอบจากเธออย่างใจจดใจจ่อ ยายยื่นมือมา จับมือเธอเบาๆ เจ้าจะเลือกทางของเจ้า และสายตาของเธอเบิกกว้าง รับรู้ถึงโลกใบใหม่ ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวปะปนกัน เธอรู้ทันทีว่า ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สาวใจดียืนสงบนิ่ง มือยังคงสั่นเล็กน้อย สายตาเธอสอดส่ายไปรอบห้อง ผนังสูงประดับด้วยภาพวาดเก่า โคมไฟระย้าใหญ่ระยิบระยับ แสงไฟสะท้อนบนพื้นไม้ขัดมัน ทุกสิ่งรอบตัวดูหรูหราและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ชายหนุ่มยืนอยู่ใกล้ สายตาเขายังคงจับจ้องเธอ ราวกับอ่านทุกความคิด แต่แววตาของเขาอ่อนโยน อบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ แรงดึงดูดทำให้เธอยืนนิ่ง ราวกับถูกสะกด ยายเดินไปหยุดตรงหน้าต่าง เปิดผ้าม่านกว้างออก แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามา สวนกว้างที่เปียกน้ำฝนเผยให้เห็น ต้นไม้สูงเรียงราย ทางเดินกรวดขาวสะอาด ดอกไม้บางชนิดเริ่มบานรับแดด แต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับเต็มไปด้วยความลึกลับ เจ้าจะอยู่กับเราหรือกลับไปสู่ชีวิตเก่า ยายพูดเสียงเรียบ สาวใจดีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ ทุกคำพูดเหมือนตอกย้ำความจริง ชีวิตเดิมที่คิดว่าปลอดภัย ตอนนี้เหมือนฝุ่นผงในลม ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ชายหนุ่มเดินไปหยุดใกล้ จับมือเธออีกครั้ง สัมผัสมือเขาอบอุ่นแต่หนักแน่น หัวใจเธอสั่นรุนแรง เหมือนถูกดึงเข้าไปในพลังลึกลับ สมองเธอคิดไม่ออก แต่ร่างกายตอบสนองโดยอัตโนมัติ ยายเดินมาหยุดด้านหลัง มองตาเธออย่างจริงจัง เจ้าจะต้องเลือกเอง ทุกสิ่งที่เจ้าจะได้รับ มีทั้งความอบอุ่นและความรับผิดชอบ สาวใจดีรู้สึกถึงแรงดึงดูด แต่ก็หวาดกลัวไม่รู้จุดจบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ เหมือนกำลังรอคำตอบจากเธอ ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง ยื่นเอกสารให้เธอ เปิดออกและอ่าน ตัวอักษรเรียงเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตระกูล ทรัพย์สินที่ไม่มีใครรู้ และความลับของเขาที่เก็บซ่อนไว้ตั้งแต่เด็ก หัวใจเธอเต้นแรง ทุกบรรทัดเหมือนตอกย้ำชะตากรรม ชีวิตเดิมที่คิดว่าปลอดภัย กลายเป็นเพียงอดีตที่ไม่อาจกลับคืน สาวใจดีหันไปมองสวนกว้างอีกครั้ง ต้นไม้สูงและทางเดินที่เปียกน้ำ ทุกอย่างเงียบสงบ แต่หัวใจเธอปั่นป่วน สมองเต็มไปด้วยความคิด ระหว่างการเลือกอยู่กับชายหนุ่มและตระกูลมหาเศรษฐี หรือกลับไปสู่ชีวิตธรรมดาที่เคยรู้จัก ยายพูดต่อ เจ้าต้องรู้ว่าชีวิตที่เจ้าจะได้รับ เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความลับ แต่ก็จะมีความอบอุ่นและความมั่งคั่ง สาวใจดีรู้สึกถึงแรงดึงดูด แต่ก็หวาดกลัวไม่รู้จุดจบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ เหมือนกำลังรอคำตอบจากเธอ ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ จับมือเธอแน่นขึ้น สายตาเขาจ้องลึกเข้าไปในใจ และในชั่วขณะนั้น สาวใจดีรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็น เหมือนตกอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและความมั่งคั่ง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ และหัวใจเธอสั่นรุนแรง รู้ตัวอีกทีโลกทั้งใบของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ฝนด้านนอกเริ่มโปรยลงอีกครั้ง หยดน้ำกระทบหลังคาดังก้อง แต่เสียงในใจเธอกลับดังกว่า ทุกตัวเลือกเหมือนดาบสองคม เธอไม่สามารถหนีจากความจริงที่ปรากฏ และรู้ว่าทุกการตัดสินใจต่อจากนี้ จะกำหนดชะตาชีวิตของเธอ สาวใจดียืนสงบนิ่ง มือยังสั่นเล็กน้อย หัวใจเริ่มนิ่งลงเล็กน้อย รับรู้ถึงโลกใบใหม่ ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวปะปนกัน เธอรู้ทันทีว่า ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยายยื่นมือมา จับมือเธอเบาๆ เจ้าจะเลือกทางของเจ้า และสายตาของเธอเบิกกว้าง รับรู้ถึงโลกใบใหม่ ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวปะปนกัน เธอรู้ทันทีว่า ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สาวใจดียืนนิ่งอยู่กลางห้อง ฝ่ามือของเธออุ่นขึ้นจากสัมผัสของชายหนุ่ม หัวใจเต้นแรงแต่ใจเริ่มนิ่ง ราวกับเธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มยิ้มบางๆ สายตาเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ เจ้าตัดสินใจแล้วหรือยัง เสียงเขาไม่ดังแต่หนักแน่นและอบอุ่น เหมือนเสียงที่พาเธอก้าวผ่านความกลัว สาวใจดีถอนหายใจลึก ร่างกายสั่นเล็กน้อยแต่เธอยิ้มได้ ฉันจะอยู่กับคุณ เสียงเธอเบาแต่ชัดเจน หัวใจเต้นแรงแต่ความสงบแทรกเข้ามา เธอรู้สึกถึงความมั่นคงและความอบอุ่น ยายยิ้มบางๆ ดีแล้ว เจ้าจะพบทั้งความสุขและความรับผิดชอบ เธอยิ้มตอบ และรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น และความมั่นคงที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ชายหนุ่มจับมือเธอแน่น พาเธอเดินไปที่หน้าต่าง สวนกว้างปรากฏต่อหน้า แสงแดดส่องผ่านต้นไม้ หยดน้ำฝนยังคงเกาะใบไม้ เสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารเล็กในสวน ทุกสิ่งสงบและงดงาม นี่คือโลกใหม่ของเรา ชายหนุ่มพูด สาวใจดีมองออกไป รู้สึกถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความลึกลับ แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ว่าชีวิตเดิมที่เธอเคยมีจบไปแล้ว และโลกใหม่ที่เธอเลือกจะนำพาเธอไปสู่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยความรักความมั่งคั่งและความท้าทาย แต่คราวนี้เธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมหัวใจที่เข้มแข็งและกล้าเผชิญความจริง สายลมอ่อนๆพัดผ่าน ใบไม้เอ็นตามลม เสียงนกร้องเบาๆจากสวน ทุกอย่างราวกับยืนยันว่าการเลือกครั้งนี้คือการเริ่มต้นใหม่ เธอยิ้ม และรู้สึกว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่โลกใหม่เพิ่งเริ่มต้น สาวใจดีและชายหนุ่มยืนอยู่ด้วยกัน จับมือแน่น พร้อมก้าวสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความลึกลับความอบอุ่นและโชคชะตาที่รออยู่ข้างหน้า